อานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษา ผู้ถวายย่อมได้อานิสงส์คือ 1. ทำให้เกิดเป็นผู้มีปัญญามาก ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งเทียน 2. ทำให้สว่างไสวรุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรืองด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุข 3. ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆ ที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดีได้ 4. เจริญไปด้วยมิตรบริวาร 5. ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว 7. เมื่อลาลับโลกนี้ไป ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ 8. หากบารมีมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน